อันนี้ขออนุญาตสาธิตเลยแล้วกันนะครับ สมมุติว่า ตะกั่วถึงพื้นแล้วนะครับ เราต้องมั่นใจว่าตรงนั้นไม่มีหินนะครับ
หากใครมาภูเก็ตหรือว่าอยู่ภูเก็ตแล้วยังนึกไม่ออกว่าจะไปร้านค้าร้านไหนดีเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาทุกชนิดนะครับผมแนะนำร้าน Shadow Fishing Shop ภูเก็ตครับอยู่ถนนพัฒนาท้องถิ่นตำบลวิชิตครับตรงไปเลยนะครับสามารถ search ใน Google Map ได้เลยนะครับร้านนี้ผมแนะนำว่าต้องให้ไปให้ได้ครับเพราะอุปกรณ์มีครบครันทุกอย่างครับยังไงทุกท่านต้องไปให้ได้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายแรกของเดี๋ยว Supha พาไปด้วยครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดี๋ยว Supha พาไปครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หลังแดงหรือว่าหน้าบริเวณหน้าหาดกวินนะครับ ที่บริเวณอ่าวปอ วันนี้ผมมาทำอะไรนะครับ วันนี้ผมมาซ้ำหมายครับ หมายถ้าทุกคนจำได้มีอยู่ EP หนึ่งที่ผมไปอยู่หน้ากระชังจีนฝั่งนู้น เลย นะครับ แล้วก็ไปติดฝนอยู่นะครับ พายุเข้าพอดีตอนนั้นนะครับ วันนี้ผมมารู้สึกว่าจะมาแก้มือนะครับ ว่ารอบที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าผมเห็นว่าปลามันเยอะตอนที่น้ำลงสุดๆนะครับ แล้วก็ตอนน้ำขึ้นเนี่ยปลากระมงมีปลาตระกูลหางแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นปลากระมง ปลาหางเหลือง สีกุลสีกุลกลมสีกุลลายนะครับนะโอเค วันนี้เนี่ยผมมา กับอุปกรณ์คู่ใจของผมนะครับ วันนี้เนี่ยเอาเวทแข็งกว่าปกติหน่อยนึงนะครับนะจริงๆแล้วก็ถ้าเล่นแคโรไลน่าริกนะครับ ผมก็จะเล่น เวท 28 ของผมนะครับ คัน Evo 2 นะครับ แต่วันนี้มา Best Tag ครับ นะฮะ Best Tag ของ Nucari นะครับ เวท 40 4-10 นะครับนะแล้วก็มาพร้อมรอก NASCI ตัว 2005 นะครับสาย PE ก็เป็น 0.8 นะครับตัวนี้โอเคประมาณนี้นะฮะนี่คืออุปกรณ์ของเราแล้วก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นหนอนยางนะครับหนอนยางของ MaWarmSoft นั่นเองนะฮะ MaWarmSoft แล้วก็วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะเปลี่ยนไปจากรอบแรกเนี่ยที่ผมมาเนี่ยตะกั่วขาดเยอะมากเพราะผมใช้15 กรัม 15 กรัมวันนั้นเนี่ยน้ำ ราวๆสัก หัวเข่านะครับนะแต่ว่าพอตีไปปั๊บติดหินติดปะการังตลอดนะครับรอบนี้ผมมานะฮะผมก็เปลี่ยนเป็น ตะกั่ว10 กรัมนะครับเพื่อที่จะให้ถึงพื้นช้าหน่อยแล้วก็ใช้วิธีการกรอเร็วมานะครับถ้ากรอช้า เดี๋ยวเก๋าเอาเข้ารูหมดนะครับนะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างก็คือลดสายหน้าลงให้สั้นกว่าเดิมนะครับถ้ายาวมากๆเนี่ยเก๋า ดึงเข้ารูเรางัดไม่ทันนะครับนะวันนี้ถ้าได้เก๋านะครับก็ถือได้ว่าเป็นโครงการงัดเก๋าออกจากรูแล้วกันนะครับนะมาช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรแต่ว่ามืดๆครึมๆมาแล้วแต่ผมก็นะฮะลองดูแล้วกันนะครับนะว่าผลงานจะเป็นอย่างไรตอนนี้เนี่ยน้ำกำลังลงยังลงไม่สุดนะครับเนี่ย ยังลงไม่สุดเลยนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้อะไรกลับไปบ้างโอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปลุ้นกันเลยครับไปเลย ว้าว น้องเก๋าครับ โอ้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  โอ้ยปลาหมกก็ โอ้ ประมาณ20 ตัวได้ครับ กำลังท้องกำปั่นครับ ตัวแรกของเรา ตัวแรกดีนะครับไม่พาเข้าหินดึงทัน จึ๊บ <laughs> ฮ่าฮ่า จะลงรู ลากเก๋าออกจากรูครับพี่น้อง ใช้ดีครับ ใช้สวย ลากเก๋าจากรูครับ น้องเก๋า กำลังท้องกำปั่นครับ ไอ้เก๋าแน่ๆ เก๋าแน่ๆ โครงการงัดเก๋าจากรู โอ้โห เยอะจริงๆ เก๋าอีกมั้ง เก๋า ชุบ เก๋าครับ เอาไม่ได้ครับตัวอะไร ตัวอะไรทำสายเราขาด2รอบแล้วครับด้านหน้านี่เอง อยากรู้เหมือนกัน ถ้าไม่เจ็บปากมันต้องกินต่อ รอลุ้นครับ ถ้าได้มากินด้านหน้า งัดออกมางัดออกมา งัดออกมา เก๋าใหญ่ครับ สำหรับแคโรไลน่าลิก กำลังท้องกำปั่นครับ แคโรไลน่าลิกครับ น้องเก๋า กำลังท้องกำปั่นครับผม นี่ โอ้ข้างปาน ข้างปานครับ กระพงข้างปาน อันไหนตัวเล็กตัวละปล่อยให้หมดนะครับเอาตัวใหญ่กลับ ดึงเหมือนกล้วยญี่ปุ่นเลยครับ โอ้กล้วยญี่ปุ่นจริงด้วย ว้าว กล้วยญี่ปุ่น ดูว่าจะมีอีกไหมครับ ต้องมีฝูงครับ ดึงครับโอ้อยู่ไหมโอ้อยู่ครับโอ้โห เข้าใต้ร่องหินครับโอ้โห กล้วยญี่ปุ่น นี่ครับ มาอะไร กล้วยญี่ปุ่นโอ้ใสดีนะเนี่ย ใสดีนะครับ โอ้โหดึงขนาดนี้เหรอ กล้วยป่ะ กล้วยครับ กล้วยญี่ปุ่น สวยครับ สวยสวย เขาบอกว่าถ้ามีกล้วยญี่ปุ่นมันต้องมีกระมงครับ มันมักจะอยู่ด้วยกัน และจากการที่ตกแคโรไลนาริกครับ ปรากฏว่ามันก็จริงนะครับ ที่ผมตกมา ถ้ามีกล้วยญี่ปุ่นแสดงว่าตรงนั้นมีกระมงครับ อาจจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันหรือว่าหากินด้วยกันอะไรแบบนั้น หรืออาจจะเป็นเหยื่อของกระมงก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ที่ผมตีไปให้เหยื่อตกที่หน้าผาเลยนะครับ อยู่ไหมเนี่ย น่าอยู่ครับ กล้วยอีกแล้วครับ กล้วยเวลามันดึงแรงครับ ดึงจังหวะแรกครับจังหวะแรกจังหวะสองอะไรเงี้ยครับจะดึงแรงมากแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็หมดแรง ยิ่งถ้าใครย้อนไปดู นะครับคลิปที่ผมได้ กล้วยไซส์กิโลก็ญี่ปุ่นไซส์กิโล โอ้มันแต่นั้นแรงดีมากครับ แรงไม่หมดเลย สุดจัดจริงๆ น่าจะอยู่บริเวณริมหน้าผาตรงนี้ครับและปลาพวกนั้นก็จะอยู่ริมหน้าผาของน้ำ กลัวเกี่ยวปะการัง ริมผาอยู่นะครับ มาครับ เดี๋ยวจะสอนนะครับ วิธีการผูกนะครับ อันนี้ก็ผูกของผมก็จะเป็นแบบง่ายๆนะครับ สาย PE นะครับ PE มาสีเหลืองนี่ PE นะครับแล้วก็ต่อสายช็อค20 ปอนด์ นะครับ20 ปอนด์นะฮะ หลังจากนั้นก็ต่อ ตัวหมุน แล้วก็ต่อตะกั่วที่สร้างเองครับทำเอง นะครับ แล้วก็ต่อลูกหมุนอีกตัวใต้ตะกั่วครับ พอให้วิ่งได้ด้วยนะครับตะกั่ว แล้วก็สายหน้าครับ นะสายหน้ายาวไปเลย นะครับ ยาวไม่ต้องมากครับแล้วแต่สถานการณ์อันนี้ก็วาหนึ่งได้ครับประมาณนั้น แล้วก็ตาเบ็ดครับ นะฮะใส่เหยื่อประมาณนี้นะครับเดี๋ยววิธีการตีนะฮะ วิธีการตีเดี๋ยวเราก็ลองสาธิตให้ดูเลยนะฮะเดี๋ยวกอขึ้นมาก่อน นะฮะกอขึ้นมานะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเราเปิดนั้นเราก็ตีไปแล้วแต่ว่าเราจะตีตรงไหนปึ๊บ อันนี้ผมตีไปล่องหน้าผา ล่องหน้าผาผมไม่ปล่อยสายยาวเพราะว่าลมมันแรงนะครับ นะฮะรอนับจังหวะเอาแล้วแต่นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการกรอมา ปลาที่เราเล่นวันนี้เนี่ยนะครับยังไม่เห็นกระมงแสดงว่าปลาที่เราเล่นก็เป็นปลาแนวนะฮะแนวหน้าหินหน้าดินเนี่ยครับโดนละ หน้าหินหน้าดินหน้าปะการังอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะเวลาเล่นก็กอช้าๆมาได้นะครับมันจะได้พวกเก๋านะฮะเก๋ากระพง นะครับเก๋ากระพงตระกูลกระพงต่างๆตระกูลเก๋านะครับแล้วก็ปลากล้วยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ แต่กระมงถ้ามันหิวมากๆมัน ก็จับได้นะครับถ้าเรา เล่นเหยื่อไม่เร็วนะครับนะมันก็กินได้เหมือนกันนะฮะอันนี้แสดงว่ามันมีปลากล้วยอยู่เป็นฝูงนะครับนะมีปลากล้วยอยู่เป็นฝูงนะครับเดี๋ยวลองดูใหม่อีกรอบนึงนะครับถ้าจะกอเร็วนะฮะก็แล้วแต่จังหวะของเราผมอาจจะ เวลาหลายๆครั้งผมก็กรอมาเวลากรอมาก็ถ้ากอเร็วนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับหมุนด้วยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมทำให้ดู นะฮะตีไปปั๊บ ปึ๊บ นะฮะอันนี้ขออนุญาตสาธิตเลยแล้วกันนะครับสมมุติว่า ตะกั่วถึงพื้นแล้วนะครับเราต้องมั่นใจว่าตรงนั้นไม่มีหินนะครับแล้วก็นะครับลองเปิดหน้าเราให้ฟังเสียง ประมาณนี้นะครับแล้วก็หยุดให้ตะกั่วถึงพื้นอีกที1 2 3 4 5ประมาณนี้ก็ได้หรือว่า3 4ทีแล้วแต่นะครับ1 2 3 4 5นี่คือเวลาผมไปตีกระมงนะครับประมงขี้ฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ หรือว่า โดนหินแล้วครับอันนี้ โดนหินปุ๊บ โอ้โห น่าจะโดนหน้าผาด้วยนะครับ วิธีดึงก็อย่าไปเร่งรีบมากนะครับไม่ต้องเร่งรีบว่าจะต้องดึงสายหรือว่าดึงออกมาเลยนะครับเราลองสะบัดสะบัดดูก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็ตาเบ็ดที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตาเบ็ดที่ ขาดง่ายง้างง่าย นะฮะเบ็ดมัสตาร์ดเบ็ดบิดนะครับมันจะเป็นเบ็ดอ่อนๆแต่ว่าก้านยาวนะฮะหัวก้านยาวนี่เหมาะกับการใส่เหยื่อหนอนนะครับ มันจะไม่บิดเบี้ยวง่าย แล้วก็ได้ทรงตลอดได้รูปตลอด โอเคโอ้โหน่าจะแน่นเลยครับอันนี้ ไปไม่ได้ด้วยอันนี้ก็ครึ่งเอวแล้วด้านหน้าไปก็เป็นหน้าผาแล้วนะ อาจจะต้องเคลียร์สายทิ้งนะครับนะถ้าเป็นประมาณนี้ถ้าโชคดีก็ได้ตะกั่วมาถ้าโชคไม่ดีก็ขาดทั้งหมดนะครับ นะฮะประมาณนี้ เดี๋ยวลองใช้ความพยายามอีกสักหน่อย ไม่รู้ว่าติดน่าจะติดตะกั่วครับสไตล์นี้ แต่ระวังปลายด้วยนะครับใครปลายอ่อนๆเนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะครับในการเอาออก อาจจะต้องเคลียร์แล้วครับเคลียร์สาย ครับ โอ้โหหมดเลยครับ โอ้อยู่ โอ้โหเซ็กลาครับ ว้าว มากินตอนจะกลับแล้วมาคุณ เข้าไปถึงไหนตอนไหนกันแล้วไปครับได้เวลาเดินทางกลับแล้วจ้านะฮะ วันนี้ นะครับ โอ้โหกลัวค่ำจังเลย นี่ฮะ อุปกรณ์ของเรา รอจนน้ำเต็มเลยครับน้ำจนถึงหน้าอกเลย นะครับแล้วเราค่อยกลับกัน อุปกรณ์ของเราแล้วก็ผลงานเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราได้อะไรกันบ้าง ตะวันกำลังจะรับขอบฟ้าแล้วครับ ตกแบบแคโรไลน่าริกครับวันนี้ ก็ถือว่า ให้เห็น action นะช็อตสวยๆนะครับ action สวยๆ นะฮะลากกระมง จะมากะว่าจะมาล่ากระมงกระมงไม่มีครับวันนี้นะฮะ น้ำลงไม่เต็มด้วยนะครับ ก็ได้ผลงานกลับไปนะครับเดี๋ยวปลาเล็กๆนะครับเดี๋ยวเราคัดนะฮะคัดปล่อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผลงานของเราวันนี้เนี่ย จะเป็นไงกันบ้างนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดู ผลงานคร่าวๆครับไป ผลงานคร่าวๆครับ นี่เลย สุดยอด นะครับ ได้แกงแล้วนะฮะ แคโรครับสนุกสนุกครับ วันนี้ก็ใช้ตะกั่วเบานะครับถือว่าได้ผล ปลาก็สวยงามนะฮะประมาณนี้นะครับนี่ดู เดี๋ยวปลาเก๋านะครับตัวเล็กๆเดี๋ยวเราคัดปล่อยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานอีกทีนึงครับไปเข้าฟังกันดีกว่านะครับตอนนี้ <laughs> พลุงพลังหมดแล้วครับไปครับไปเดี๋ยวของความหมด ดูผลงานวันนี้ครับ โอ้ มาครับเดี๋ยวเรามาดูเทปลา นี่ครับ ทั้งเก๋า นะฮะ ปลา นี่ครับคือผลงานของเราทั้งหมดวันนี้ นะฮะ หางแข็งสีกุลได้ตัวเดียว นะฮะ ผลงาน แล้วคัดตัวเล็กนะครับคัดตัวเล็กทิ้ง นะเอาแค่ตัวใหญ่นี่ครับ ที่เหลือพอแกงครับนะฮะแกงได้ นะครับทำกับข้าวได้นะครับประมาณนี้นะฮะ พี่ป๋องครับโอ้โหสติกเกอร์หมาเลยครับเนี่ยโอเคครับวันนี้ถือว่าได้แกงนะฮะ ได้กลับไป ให้ ที่บ้านได้กินนะครับนะฮะ โอเคนะฮะประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดยังไงก็นะฮะฝาก บอกก็ได้ก็แล้วกันนะครับนะฮะผิดพลาดยังไง ก็จะหาเวลาว่างนะครับช่วงนี้ช่วงมรสุมนะครับหาหมายยากนะครับที่จะไปนี่เราก็มาฝั่งอ่าวปอหลบลมกันหน่อยนะครับแต่ว่าก็ได้ผลงานกลับไปนะครับมาตอนบ่าย 3:30บ่าย 3:30นะตอนนี้ประมาณสัก6 โมงได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราได้เวลากลับแล้วครับนะครับประมาณนี้นะผลงานแคโรไลน่าลิกของสุภานะครับรอบหน้าเดี๋ยวสุภาพาไปนะเราจะไปไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับแล้วท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะครับนะช่องเราก็นะฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับแล้วก็เราจะไปหมายไหนกันต่อนะครับอาจจะมีหว่านแหบ้างตกปลาบ้างนะครับหน้าดินบ้างแคโรบ้างนะครับสลับกันไปนะหวังว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับแต่ว่าจะหาผลงานนะมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับมาหาปลา นะแกงแล้วก็ได้ทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับโอเคนะเดี๋ยว Supha พาไปนะรอบหน้าไปไหนฝากติดตามไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ไว้ผมด้วยนะครับนะทั้ง เพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับช่อง Supha WS นะครับ โอเคนะประมาณนี้เดี๋ยว Supha พาไป ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บาย